สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพลอยก็จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่พลอยใช้มาระยะหนึ่งแล้วค่ะ นั่นก็คือ Inaclear Cream นั่นเอง ซึ่ง Inaclear Cream นะคะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยบำรุงผิวหน้าของเรานะคะ ให้กระจ่างใสเนียนนุ่มลดฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆนะคะ และทำให้ผิวของเราสุขภาพดีนั่นเอง ก่อนอื่นนะคะ ก็จะพาดูแพ็กเกจก่อน นี่ก็จะเป็นกล่องที่บรรจุครีมมานะคะ โดยครีมตัวนี้นะคะ นำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสค่ะ คิดค้นโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเอง ซึ่งคือปลอดภัยแน่นอนค่ะ จะมาพามาดูภายในนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นกระปุกที่บรรจุครีมอยู่นะคะ นี่จะเห็นได้ว่ากระปุกเนี่ย เรียบหรูดูดีไฮโซมากๆเลยทีเดียว ค่ะ ชิบ เดี๋ยวพอจะให้ดูเนื้อครีมกันนะคะ นี่แทน เอาเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมอะ เห็นไหม เนี่ยเนื้อครีมด้านในอ่ะมันก็จะเป็นสี เหมือนส้มๆมันอ่อนอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ มีกลิ่นที่หอมหอมแบบ ผู้ดีอ่ะหอมมากๆ เดี๋ยวพอจะลองเทเนื้อครีมให้ดูนะคะ นี่นะ นี่นะคะ เนี่ยเนื้อของครีมนะคะ จะเป็นเนื้อที่เกลี่ยง่าย แล้วก็มีสัมผัสที่นุ่มค่ะ เวลาสัมผัสกับผิวเรา แล้วก็มีกลิ่นที่หอมนะคะ แล้วก็ช่วงหนึ่งล้ำลึกด้วย เนี่ย นี่นะคะ Inaclear Cream อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่ค่ะ แล้วก็นี่จะเป็นไซส์มินิไซส์ทดลอง ไว้ให้เพื่อนๆที่อยากทดลองได้ลองใช้ค่ะ ก็โดยส่วนตัวที่พลอยได้ลองใช้นะคะ ก็ก่อนหน้านี้พลอยอ่ะเข้าโรงพยาบาลไป ก็เลยทำให้ผิวหน้าของพลอยน่ะไม่ได้บำรุงเลย ก็มันก็เลยโทรมๆอ่ะผิวโทรมๆรูขุมขนกว้างแบบ หน้าแบบพอลูบๆไปเนี่ยมันสากๆเลยอ่ะตอนนั้นอ่ะพอออกจากโรงพยาบาลมาเราก็เลยมาลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ แล้วก็เลยทำให้เราเนี่ย เห็นผลได้ชัดเจนมากคือพลอยได้ลองใช้ประมาณอาทิตย์กว่าๆค่ะ ก็ รูขุมขนของพลอยอะที่ตอนนั้นแบบมันโทรมๆมันแบบรูขุมขนกว้างแบบให้อยู่ใกล้ๆเนี่ยเห็นชัดเลยนะแล้วตอนเนี้ย มันคือมันเล็กลงแล้ว มันกระชับลงอะเนี่ย ก็คือมันไม่เห็นรูขุมขนแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ ทีเนี้ยผิวอะเวลาเราสัมผัสผิวอะมันก็นุ่มๆไม่สากแล้วแล้วก็แบบเรารู้สึกได้ว่าผิวเราเนี่ยมันกระจ่างใสขึ้นแล้วก็ไม่โทรมแล้วประมาณนี้ คือสำหรับพลอยคือ ที่ปัญหาผิวของพลอยที่มันเกิดขึ้นในตอนนั้นนะคือมันดีขึ้นหมดเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือคุณแม่ของพลอยอ่ะเป็นคนที่ มีปัญหาผิวก็คือมีฝ้ากระแล้วก็จุดด่างดำเนี่ยเยอะมากเห็นชัดมาก แล้วก็ได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ ซึ่ง มันจางลงอ่ะแบบตัวเราอ่ะเราแบบไปเจอแม่เราแบบไปเรียนกลับมาเงี้ยพอมาเจอแม่เอ้ยแม่มันจางลงจริงนะเนี่ยอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเฮ้ยแม่มันจางลงมากแม่ลองใช้ต่ออีกแบบระยะหนึ่งนะเดี๋ยวพลอยจะ ถ่ายรูปแม่แบบว่าไว้รีวิวเปรียบเทียบให้ดูว่าเฮ้ยมันเห็นได้ชัดมากมันจางลงจริง แล้วเนี่ยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองค่ะ โดยกระปุกเนี่ยเป็นกระปุกไซส์ใหญ่นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 1,490 แต่ตอนนี้มีโปรโมชั่นค่ะลดราคาเหลือ 990 บาท ส่วนอันนี้ไซส์ทดลองก็ราคาอยู่ที่ 390 แต่ก็มีโปรโมชั่นเหมือนกันค่ะ ก็คือ 290 เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจอยากลองใช้ครีมอินนาเคียนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่เพจ KVKX Thailand หรือจะติดต่อผ่านพี่ๆตัวแทนทุกๆคนได้นะคะ หรืออาจจะสอบถามผ่านพลอยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวพลอยแนะนำอีกทีนึง ยังไงนะคะ Inaclear Cream เนี่ยพลอยก็เชียร์ให้ทุกคนนะคะ ได้ลองใช้ เพราะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพและราคาไม่แพงค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ไม่ลองไม่รู้ค่ะ บ๊ายบาย